โอเค เมื่อวานนะครับ เมื่อวานได้สอนเพื่อนพวกเราอยู่ในห้องที่เข้ามาโรงเรียนเนาะ เมื่อวานนะ แต่จะสอนเรื่องเดียวกันนะครับ วันนี้นะ ใครมีหนังสือแล้วก็เปิดไปหน้า 91 เปิดหนังสือไปหน้า 91 นะครับ ดูด้วยนะ เปิดไปหน้า 91 นะครับ ดูวงดนตรีหน้า 91 3.3 วงเครื่องสาย string band ภาษาอังกฤษนะครับ string band หรือแปลเป็นภาษาไทยก็คือวงเครื่องสายนะครับ วงเครื่องสายก็จะประกอบไปด้วยเครื่องดนตรี 2 ประเภท ก็คือ เครื่องสายแบบที่ใช้ดีดกับเครื่องสายแบบที่ใช้สีนะครับ มี 2 ประเภทนะ มีเครื่องดีดกับเครื่องสีนะครับ ทีนี้เครื่องดีดมีอะไรบ้าง ก็เช่น กีตาร์ เบนโจ แมนโดลิน เบส นะครับ เครื่องดนตรีประเภทเครื่องตี นะ ก็มาทำเป็นจังหวะนะครับ อาจจะใช้กลองชุด ก็ได้ครับ นะ ใช้กลองชุดใช้อะไรพวกนี้มาเสริมอีกนะครับ หลักๆก็เป็นเครื่องดนตรีที่มีสายนะครับ เครื่องดนตรีหลักนะครับ เครื่องดนตรีประกอบจังหวะก็เป็นเครื่องตี นะครับ อาจจะมีเครื่องสายมีเครื่องดีดแล้วก็เครื่องสีด้วยนะครับ วง string band นะครับ วงดนตรีชนิดเนี้ย ก็มีได้รับความนิยมจากคนไทย มากนะครับ เพราะว่าเป็นวงดนตรีขนาดเล็ก นะครับ สร้างเป็นวงดนตรีขนาดเล็กได้ เครื่องดนตรี 3-4 ชิ้นนี้นะครับ แล้วก็เล่นกันได้นะครับ ต่อไป เปิดหน้าต่อไป แตรวง หรือ brass band แตรวงนะครับ แตรวงก็จะมีวงเครื่องดนตรีอยู่ประมาณ 3 ประเภทใหญ่ๆ นะครับ ที่ประกอบอยู่ในวงนี้นะครับ แตรวงเนี่ยนะครับ ก็คือเครื่องเป่าลมทองเหลือง เครื่องเป่าลมไม้ แล้วก็เครื่องดนตรีประเภทเครื่องตี percussion นะครับ เครื่องเป่าลมทองเหลืองมีอะไรบ้าง ที่เขาเรียกว่าเครื่องเป่าลมทองเหลืองก็คือมันถูกประดิษฐ์มาจากโลหะนั่นเองนะครับ โลหะทองเหลืองนะครับ ก็มีทรัมเป็ต ทรอมโบน ทูบา ตรงนี้นะครับ ส่วนเครื่องเป่าลมไม้ก็ได้แก่แซกโซโฟนคลาริเนต ตรงนี้นะครับ เครื่อง percussion ประเภทเครื่องตีนะครับก็จะมีพวกกลองขนาดต่างๆ กลองใหญ่กลอง snare ฉาบ ตรงนี้นะครับหรือบางทีก็อาจใช้ไซโลโฟนประกอบไปด้วยนะครับ นะก็แล้วแต่โอกาสนะครับ ทีนี้วงดนตรีประเภทนี้ โอกาสใช้งานก็คือนำไปใช้งานใน โอกาส เช่น การเดินขบวน ต่างๆเดินขบวนสวนสนามของตำรวจทหาร หรือแม้แต่ทั้งลูกเสือ ลูกเสือเนตรนารี ก็ใช้วงนี้นะครับ แนวดนตรีก็คือ แนวดนตรีจะเป็นลักษณะ เมื่อได้ฟังหรือได้ยินได้ฟังแล้วเนี่ยจะเกิดความฮึกเหิมกล้าหาญ เร้าใจ กระตุ้นความรู้สึกนะครับ นะ เวลาเดินขบวนจะต้องมีคนนำหน้าก็คือดรัมเมเยอร์ ดรัมเมเยอร์ คอยให้จังหวะ โดยใช้คทาที่เขาถือเนี่ยเป็นคนควบคุมวงดนตรี ส่งสัญญาณให้ผู้บรรเลง รู้ เช่น ให้เริ่มบรรเลงให้หยุดบรรเลงให้เปลี่ยนเพลง แบบนี้ครับ ท่าทางของดรัมเมเยอร์ ลักษณะการใช้ไม้คทาคือการควบคุมวงดนตรี ต้องสั่งเครื่องดนตรีวงดนตรีให้ได้นะครับอันนี้คือหน้าที่ของดรัมเมเยอร์นะครับ ต่อไปวงโยธวาทิต Military Band วงนี้ จะมีความ คล้ายคลึงกันกับแตรวง นะครับ โอกาสในการแสดงก็กลางแจ้งแสดงกลางแจ้งกลางสนามฟุตบอลใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะครับ วงดนตรีประเภทนี้ก็จะมีเครื่องดนตรีหลักๆก็คือ3ประเภทมีเครื่องเป่าลมทองเหลืองเครื่องเป่าลมไม้แล้วก็ประเภทเครื่องตี และดรัมเมเยอร์ก็ วงโยธวาทิตก็มีดรัมเมเยอร์ คอยกำกับจังหวะให้สัญญาณเช่นเดียวกันกับแตรวง นะครับ วงโยธวาทิตนักเรียนรู้จักนะครับแตรวงนักเรียนรู้จักนะครับ ต่อไป วงแจ๊ส หรือ jazz band แจ๊สเป็นดนตรีเป็นวงดนตรีประเภท ที่มีจุดกำเนิดมาจากชนผิวดำ ชาวอเมริกันเชื้อสาย แอฟริกานะครับ ที่เรารู้จัก ที่เราเรียกเขาว่านิโกรนะครับนะ ชายผิวชนผิวดำไม่ใช่ชายชนผิวดำ ชาวผิวดำผิวสีนะครับ วงดนตรีชนิดนี้มีต้นกำเนิดมาจากเมืองนิวออร์ลีนประเทศสหรัฐอเมริกาโดยกลุ่มคนผิวดำนะครับที่ถูกนำไปเป็นทาส ที่ถูกนำไปเป็นทาสของคนขาวนั่นเอง พวกเขาหาวิธีการผ่อนคลายอารมณ์ ความเครียดแค้นความถูกกดขี่ข่มเหงอะไรต่างๆจากนายจ้างหรือเจ้านายเนี่ยนะครับ โดยผ่านทางดนตรีนี่แหละดนตรีแจ๊สนะครับ ในช่วงแรกๆนั้นน่ะจะเป็นการ แรกเริ่มที่มีการก่อตั้งวงดนตรีประเภทนี้นะครับ จะเป็นการบรรเลงเพลงแนวสร้างสรรค์ ในรูปแบบของ improvisation หรือแปลเป็นไทยก็คือดนตรีด้นสด คิดอะไรออกก็เล่นออกมานะครับแต่จะต้องอยู่ในกลุ่มเสียงในคีย์นั้นๆนะครับ จะเล่นอะไรก็ได้แต่อย่าแหกคีย์หมายถึงอย่าเล่นนอกเหนือจากคีย์ที่กำหนดไว้อย่างเงี้ยนะครับ ไม่มีการใช้ตัวโน้ตไม่มีการ บันทึกตัวโน้ต หมายถึงเล่นได้ก็คือเล่นเลย เป็นการบรรเลงสดๆนะครับเล่นดนตรีสดก็อาจจะเป็นกลุ่ม เวลาเข้ามา สังสรรค์กันอย่างนี้นะครับก็ถือเครื่องดนตรีมาด้วย นะครับ ดูในภาพหน้า 93 นะครับ หลักๆก็จะเป็นเครื่องเป่าพวก เครื่องเป่าลมทองเหลืองเครื่องเป่าลม ไม้พวกนี้นะครับกลองชุด กลองแจ๊สนะครับ ทำนองเพลง ก็ สามารถสร้างสรรค์ออกมาได้แปลกใหม่ พูดง่ายๆว่าเป็นอิสระในการสร้างสรรค์ทำนองเพลงครับ ผู้บรรเลงก็จะมีรูปแบบการบรรเลงที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว นะจะไม่ลอกเลียนแบบกัน ต่างคนก็ต่างบรรเลงในลักษณะของตัวเอง แต่จะอยู่ในกรอบเดียวกันก็คือคีย์ของเพลงต้องเป็นคีย์เดียวกันอย่างเงี้ยนะครับ เครื่องดนตรีที่นิยมใช้ก็อย่างที่ครูโตบอกนะครับก็มีเครื่องเป่าลมทองเหลือง พวกคอร์เน็ตทรัมเป็ตทรอมโบน เครื่องเป่าลมไม้แซกโซโฟนคลาริเนตเปียโน เครื่องลิ่มนิ้วก็มีเปียโนเครื่องดีดก็มีเบนโจกีตาร์อะไรพวกนี้ กลองชุดเครื่องตี หมายถึงใครมีเครื่องดนตรีอะไรก็เอามาเล่นร่วมกัน เป็นวงดนตรีที่ให้ความสนุกสนานคลึกครื้น ทำให้ลืมความ เจ็บปวดโศกเศร้าของพวกเขาเองนะครับนี่นะอันนี้คือจุดมุ่งหมายของวงดนตรีวงนี้ที่เกิดขึ้น ปัจจุบันนะครับวงดนตรีวงนี้ ได้รับความนิยมและแพร่หลายไปทั่วโลกแพร่หลายไปทั่วโลกเลยนะครับเพราะว่าวงนี้เป็นวงดนตรีขนาดเล็กไม่ใหญ่มากนะครับวงดนตรีประมาณมีผู้บรรเลงประมาณ3คนถึง8คนไม่เกิน10คนเอาง่ายๆนะวง 5-6 คนอย่างเงี้ยนะครับบรรเลง ครับ นะ หรือถ้าเป็นหน่วยงานสถานศึกษาก็สามารถปรับวงให้ใหญ่ขึ้นได้นะครับอย่างมหาวิทยาลัยมีวงดนตรีแจ๊สในมหาวิทยาลัยประจำมหาวิทยาลัยอย่างเงี้ยนะ อาจจะใช้คนถึงประมาณ20คน มาเล่นเครื่องดนตรีนะครับ อันนี้คือวงแจ๊สนะครับต่อไปวง combo band combo ก็เป็นวงดนตรีขนาดเล็กนะครับ สำหรับเมืองไทยแล้วเนี่ยวง combo จะมุ่งหมายไปบรรเลงในการ ประกอบการขับร้องเสียส่วนใหญ่นะครับไม่เหมือนต่างประเทศนะต่างประเทศเขาเป็นเพลงบรรเลงไม่ต้องมีร้องก็ได้นะครับ นิยมนำไปบรรเลงในคลับ ห้องอาหารไนท์คลับ งานมงคลต่างๆนะครับ วงนี้เป็นวงขนาดเล็ก ไม่ต้องใช้เครื่องดนตรีเยอะ ใช้คนประมาณ 3-5 คนนะครับ จำนวนของนักดนตรีก็ ขึ้นอยู่กับว่าจะหากันได้แค่ไหน นะครับเครื่องดนตรีที่ใช้ก็มีทรัมเป็ตแซกโซโฟนเปียโนกีตาร์กีตาร์เบสกลองชุดอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะคล้ายๆกับวงแจ๊สเนาะจะคล้ายๆกับวงแจ๊สนะครับ ครับ แต่จุดเด่นของวงเนี้ยนะครับจะอยู่ที่เครื่องดนตรีประเภทเครื่องตี นะครับเพราะว่าเขาจะใช้กลองทอมบ้าบองโก้แทมเบอรีน นะครับแทมเบอรีนนะ แต่นี่ต้องเป็นหลักๆเลย3อย่างนี้คือต้องเป็นหลักใน วง combo นะครับเพราะว่าจะทำให้มีความรู้สึก กระฉับกระเฉงมากยิ่งขึ้น สุดท้ายหน้า 94 วงสตริงคอมโบหรือวงกีตาร์คอมโบ วงสตริงคอมโบก็เป็นวงดนตรีที่ถูกพัฒนาขึ้นใหม่ถูกรวบรวมขึ้นมาใหม่ นะครับ แล้วก็ให้ความสะดวกสบายแก่ผู้บรรเลงด้วยเพราะว่าเป็นวงดนตรีขนาดเล็กไม่เกิน6คนไม่เกิน5คนเงี้ยนะครับ นะ แล้วก็นิยมแพร่หลายไปทั่วโลกเช่นเดียวกันวงเนี้ยนะครับวงดนตรีลักษณะตอนนี้สตริงคอมโบเนี่ยเพราะว่ามันเป็นวงดนตรีที่หาเครื่องดนตรีมาง่ายๆใครมีอะไรก็เอามาเล่นด้วยกันนะครับ ก็จะมีเครื่องดนตรีประเภท เครื่องดีด นะครับกีตาร์ เบส กีตาร์คอร์ดกีตาร์เมโลดี้มีคีย์บอร์ดมีกลองชุดมีออร์แกนไฟฟ้าก็ได้นะอย่างเงี้ยนะครับ เป็นดนตรีได้ง่าย นะใช้เครื่องสาย ผสมกับคอมโบ เป็นวงสตริงที่ผสมกับวงคอมโบ ตั้งชื่อใหม่ก็คือสตริงคอมโบ นะครับ แบบเนี้ยนะ ก็แพร่หลายไปทั่วโลกและก็ทั่วประเทศไทยนะครับ อันนี้วันนี้นะครับตัวพูดแค่นี้นะครับถึงเรื่องของประเภทของเครื่องดนตรีวงดนตรีไม่ใช่ประเภทดนตรีจบประเภทของวงดนตรีนะครับ ลักษณะของวงดนตรีสากลก็มีอยู่ประมาณนี้ <coughs> ทีนี้แนวดนตรีแนวเพลงก็จะมีเกิดขึ้นเช่น แนวร็อก แนวป๊อป ในโลกนี้นะ แนวฮิปฮอปแนว อะไรอีกอะ เยอะแยะมากมายเลยทุกวันนี้นะสกาเรเก้อย่างเงี้ย ที่กำลังฮิตกัน แบบนี้นะ ก็เลยว่า วงดนตรีนี่จะถูกพัฒนาตลอดเวลานะครับเพราะฉะนั้นเราก็ สามารถทำได้นะถ้าใคร มีความรู้สึกนึกคิดว่า ฉันชอบดนตรีเนี่ยแล้ว ฉันจะออกแบบวงดนตรีของฉันเอง เนี่ยก็เราก็ทำได้ไม่ผิดนะครับไม่มีใครมาว่าเรา ผิดเราอะไรนะครับ สามารถทำได้เลยมีความสุขสนุกสนานเราสามารถทำได้นะครับ ทีนี้ที่กล่าวมาทั้งหมดมีใครมีคำถามอะไรไหมครับ มีไหม มีไหมครับ ไม่มีเนาะ ไม่มีใช่ไหม นะ มีไหมครับ ไม่มีนะ โอเคที่ชาไม่มี ทีนี้เดี๋ยวงานนะครับยังไม่ให้ทำนะงานยังไม่มีเดี๋ยวรอเรามาโรงเรียนฉีดวัคซีนครบ2 เข็มแล้วก็ค่อยมาโรงเรียนนะครับ เดี๋ยวเรามาทำที่โรงเรียนงานนะมีงานให้ทำอยู่แต่ว่าเดี๋ยวมาทำที่โรงเรียน นะครับ ก็ดูแลสุขภาพทุกคนนะครับดูแลสุขภาพรักษาตัวเองดูแลตัวเองให้ดี จากที่ต้องดูแล 100% ตอนนี้ต้องดูแล 300% นะครับ ไปไหนมาไหนอย่าลืมสวมหน้ากากพกเจลแอลกอฮอล์ติดตัวไปด้วย นะครับ ล้างมือบ่อยๆนะทุกคนนะ เพื่อป้องกันโรคนะครับ งั้นถ้าไม่มีใครสงสัยอะไรแล้วก็วันนี้พอแค่นี้ครับ นะ โอเคนะทุกคน สวัสดีครับ สวัสดีครับ